สวัสดีครับกิติครับวันนี้เอาที่ดินแปลงสวยใน ตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีมาฝากครับโอ้โหเพื่อนๆเห็นแล้วชื่นชอบมากที่ดินแปลงนี้นะเป็นที่ดินนาบอกก่อนแต่ว่าสามารถ เอาทำเป็นที่เก็งกำไรก็ได้หรือทำ Landmark ทำ ที่อยู่อาศัยก็ได้โดยเฉพาะ ที่พักนะที่พักหรือว่า Landmark เนี่ยสุดยอดเลยครับที่ดินในตำบล หาดเจ้าสำราญซึ่งอยู่ห่างจากหาดเจ้าแค่ประมาณสัก5 กิโลนะครับนี่ฮะดู ถนนเส้นนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับเป็นถนนพบ4036กิโลเมตรที่13บ้านตาลกงครับหมายถึงว่าบ้านตาลกงอีก13กิโลครับถนนเส้นนี้คือ4036วิ่งไปนู่นเลยครับไปออกถนนเพชรเกษม นะฮะ ท่ายางอำเภอท่ายาง39กิโลแล้วก็มาดูนี่ก่อนนี่ครับ ถ้าเกิดว่าขับรถไปนี่หาดเจ้าสำราญอยู่นี่ฮะ5กิโลนะฮะสถานีตำรวจทุกอย่างอยู่ในนี้หน่วยงานราชการของหาดเจ้าอยู่นี่เลย เจ้าสำราญเพชรบุรีนะเดี๋ยวเราไปดูที่ดินก่อนนะครับหากเพื่อนๆสนใจที่ดินที่จะเก็งกำไรนะครับหรือทำรีสอร์ท เก็งกำไรรีสอร์ททำแบบ Landmark ก็ได้นะโอ้ผมแนะนำแปลงนี้เลยครับที่ถนนกว้างขวางเลยนะฝั่งนู้นก็ถนนนะตรงนี้จะเป็นคลองนะ ถนนเส้นนี้นะครับวิ่งมาจากท่ายางนะครับ ไปหาดเจ้าสำราญท่ายางตรงนี้นะ ท่ายางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะ ขับรถจากตรงนี้ไป39กิโล นะครับ ขับรถไปตรงนี้ นี่หาดเจ้าอีก5กิโลถึงหาดทะเลเลยครับ เริ่มจากตรงนี้เลยครับเสาไฟฟ้าที่เห็นนะ นี่เสาใหญ่เลย นะครับเสาใหญ่เดี๋ยวผมลงมาในแปลงนะ ไปนู่นเลยครับระหว่างเสาไฟฟ้าแต่ละเสาไปนู่นเลยนะ ก็เยอะนะผมนับเสาก่อนเอาเสานี่เลยนะ เอาเสาสูงเสาไฟฟ้าข้างหลังนะ เสาสูงนะกี่เสานะ ความยาวของที่ดินในแปลงนี้นะครับอยู่ที่180 เมตรโอ้โหแปลงสวยเลยที่ดินขนาดกับถนนเลยนะถนนลาดยางเลย นะครับกี่เสาไฟฟ้าเดี๋ยวผมบอกอีกทีพาเดินไปเลย เดี๋ยวผมจะพาลงไปแปลงที่ดินด้วยนะครับให้ดูครับอยู่ซ้ายมือนะฮะอยู่ซ้ายมือ นะขับรถไปประมาณ5กิโลไม่ถึงนะเมื่อกี้ผมกดพิกัดแล้วไม่ถึงถึงริมทะเลเลย นะครับ หากใครต้องการนะที่ดินแปลงนี้ข้อดีถือว่าเยอะเลยนะ1หน้าที่ดินความยาว180ฝั่งด้านข้างลึก77เมตรเทียบจิตเป็นความยาวนะที่ดินตรงนี้คือขนาบกับที่กับถนนเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยกี่เสาไฟฟ้าเลยนะ สองเสาแล้วนะสองเสานี้นะนู่นไปนู่นนะที่ซุ้มศาลา ซุ้มศาลานะแต่ว่าไม่รู้มันมีที่ลงหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะ นี่ที่ดินอยู่นี่ นี่ทุ่งนาครับทุ่งนาแต่ติดถนนนะที่เนี่ยที่มันสวย มันติดถนนนะครับมันสวยตรงนี้ครับโอ้โหอยากได้นะฮะ นะไม่รู้มีลงได้ไหมเดี๋ยวผมหาทางลงก่อนนี่180 เมตรหน้าถนนนะสวยขนาดนี้วิ่งจากท่ายางเวลาไปหาด เจ้าสำราญน่ะ ก็ต้องผ่านเส้นนี้ นะครับเห็นไหมฝั่งนู้นทุ่งนานะ เราสามารถทำ Landmark ได้เลยนะครับใครคิดจะทำ Landmark ร้านอาหารนะ นั่น เปิดเป็น Landmark นะครับทำให้เวลาคนขับ รถผ่านไปมาโดดเด่นเลยนะตรงนี้นะ ไกลมากท่านผู้ชมนู่น อยู่ตรงนู่นนะนู่น ยาวนะ180 เมตรนะไม่ใช่น้อยนะเกือบ200 เมตรอ่ะ เดี๋ยวผมไปก่อนเดินไปก่อน นี่เพื่อนๆดูฮะอ้าวจะ ดูที่ดินอ้าวดูเลยนี่ ผมซูมกล้องไปแล้วดูที่ดิน ดูนะฮะ บอกก่อนนะครับถ้าซื้อทำนาเนี่ยผมว่าซื้อทำเก็งกำไรดีกว่า ซื้อทำนาเล่นๆก็ได้ก็เช่า แต่ว่าถ้าเป็นผมนะกิตตินะขอโทษนะทำ Landmark ยกซุ้มขนาดใหญ่ โครงสร้างเป็นเหล็กขนาดใหญ่ สัก12 คูณ 12ซุ้มได้เสมอถนนนะ นี่ดูครับมาถึงนี่ เดี๋ยวผมเดินลงไปนะครับ คลิปนี้นะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงสวยนะ ตำบลหาดเจ้าสำราญนะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะเอาแปลงนี้เลยเพราะมันสวยมากท่านผู้ชม นี่มาถึงนี่ฮะ ศาลาเห็นไหม นี่มาถึงนี่เลยริมดินเลย เดี๋ยวผมจะ ซูมกล้องไปที่จอดรถนะผมจอดรถนะ นี่ ผมจอดอยู่นู่นนะ180 เมตรเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ นี่เห็นไหม รถวิ่งอ่ะเต็มเลยถนนเส้นใหญ่ เดี๋ยวเราจะลงมาตรงนี้ ลงมาหน้าดิน นี่เห็นไหม แปลงสวยไหมนี่ลองดู180นะเมื่อกี้ผมเดินมา เนี่ยจากถนนลาดยางเนี่ยลงมาเนี่ยแดนดินอยู่นี่เห็นไหม นี่เนี่ยคุณสมบัติแดนดินอยู่นี่ นะฮะ ไปในแปลงเลย ลึกไป77 เมตรครับท่านผู้ชม นี่ มันเป็นทุ่งนาครับเนี่ยก็ทำนากัน ทุ่งนา 77 เมตร นี่อ่ะ ผมลงมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ นี่ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมด7ไร่นะครับ7ไร่1งาน15 ตารางวาประมาณนี้ครับ ดูในผังดูในผัง นี่นะท่านผู้ชม นี่ที่ดินอยู่อย่างนี้ นี่ฮะท่านผู้ชมดู เนี่ยครับจากเสาไฟฟ้านะฮะมานี่นะมาตรงนี้นี่เขตอยู่นี่ นี่หลักเขตนะหลักเขต อันนี้ของเขานะฮะนี่ของเขานี่ฮะและหลักจากหลักนี้ไปนู่นนะฮะ77 เมตรครับ จากเขตนี้ฮะเขตที่ยืนตรงนี้นะจากมุมกล้องอะไปตรงนู้นฮะ77 เมตร แล้วก็ไปตามแนวหญ้าน่ะ ข้างหลังฮะ เราเดินดูเนี่ย นะครับ นี่ผมเดินไปข้างหลังแล้ว เนี่ยเดินตามคันนาเนี่ย77 เมตรนะครับฝั่งด้านขวาเนี่ยที่หันหน้าเข้าหาถนนนะ เนี่ยหลักเขตของเขา หลักโฉนด นี่เดินมานี่นะเนี่ยเขตอยู่นั่นนะ ที่ดินแปลงนี้ขนาดกับพื้นถนนนะครับถนนลาดยาง นี่ไหม หลักเขตอยู่นี่ เป็นไงเป็นไงสวยไหม นี่ ไหมหลักเขตหลักอยู่นี่เนี่ยไปนู่นนะนี่ ตามแดนเลย ตามแดนนี่ไปเลยครับนู่นไปนู่นนะเสาไฟฟ้านู่นนะ หน้าถนนเห็นไหมถนนลาดยางอ่ะ นั่นคือหน้าถนน โอเคครับนี่คือที่ดินแปลงสวย นะครับอ่ะเราเดินกลับเลย โอเคครับวันนี้เอาที่ดินแปลงสวยมาฝากนะครับตำบลหาดเจ้าสำราญนะเดินไปคุยไปนะ หาดเจ้าสำราญ นะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ขับรถจาก ที่ดินเนี่ย นะ จากที่ดินน่ะไปหาดเจ้าสำราญนะนั่นนะไปทางนั้นนะ5 กิโล ตามถนนปบ 44036นะครับ แล้วก็ ไปนี่ฮะไปท่ายาง 39 กิโล นะครับ แล้วก็ สถานีตำรวจก็อยู่ใกล้ๆหาดเจ้าสำราญนะ โอเคนะครับใครต้องการที่ดินก็ลองแอดไลน์กิติมา วันนี้ก็เอามาฝากนะสวยนะผมว่าแปลงนี้เอาทำ Landmark นะครับ ก็ด้อยมันมีอยู่นิดนึงครับท่านผู้ชม นะก็ด้อยคือมันจะมีช่วงตรงนี้ช่วงเดียวที่จะมีดินของ เขาเรียกว่าดินของ ลูกค้า ของเจ้าอื่นนะเนี่ยมันเป็นเดียวตรงนี้นิดนึงนะ ของเราเนี่ยติดถนนลาดยางตรงนู้น ที่ซอยฟ้าสูงนะ อันนี้พูดก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีช่วงตรงนี้นิดเดียวนะ ฝั่งนี้เป็นของเจ้าอื่นนะ ทุ่งนาก็ตัดอย่างนี้กันนะ <laughs> นี่ตั้งแต่ตรงนี้เลยฮะ หลักเขตนี่ฮะหลักเขตตรงนี้ ความยาวหน้าดินนี่180 เมตรนะครับ180 เมตร ความยาวหน้าที่ดิน นี่หลักเขตอยู่นี่ นี่หลักเขตอยู่นี่นะ โอเคครับนี่ฮะถนนลาดยางที่ผมลงมาตั้งแต่ต้นคลิปเมื่อกี้เนี่ย นะครับโอเคกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครต้องการที่ดินแปลงนี้นะครับนะ หน้ากว้าง180 เมตรนะลึก ฝั่งขวาเนี่ย77 เมตร มันเป็นที่ดินขนาดกับถนนลาดยางสวย แปลงสวยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วจะเอาที่ดินมาฝากวันนี้ต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ